สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมา บอกว่าเออรถสมมุติถ้าเราไปซื้อรถภาษีขาดเกินมันจะเป็นยังไงนะครับ รถภาษีขาดเกินในที่นี้นะครับ รถภาษีขาดเกินก็คือรถที่ไม่ได้ชำระภาษีนะครับ เกินสามปีขึ้นไปครับ เขาจะเรียกว่าภาษีขาดเกิน ภาษีขาดเกินในที่นี้ พอเวลาเราจะซื้อขายครับ เราก็สมมติเราซื้อเข้ามาแล้ว เราจะเอาไปจดทะเบียน เราต้องชำระภาษีที่ขาดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปจดทะเบียนใหม่ มันจะมีค่าภาษีสามปีย้อนสมมติขาดสิบปีก็จะเสียแค่สามปีย้อนหลังนะครับสามปีย้อนหลังก็อย่างภาษีปีละ สามพัน สามปีย้อนหลังก็ เก้าพัน แต่มันจะมีค่าปรับด้วย เบ็ดเสร็จก็หมื่นกว่า อาจจะหมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม แล้วแต่ว่าเออภาษีมันปีละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ไม่แน่นอนก็เลยไม่การันตีว่า เท่านี้มันจะเท่าเท่าไหร่อย่างนั้นนะครับ ก็ภาษีขาดเกินก็รถก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าบางอันบอกว่าภาษีขาดแต่ยังไม่เกิน ถ้าขาดแต่ยังไม่เกิน อันนี้มันจะสามารถเอาไปต่อทะเบียนได้ ก็คือขาดยังไม่เกินสามปี อาจจะขาดปีหนึ่ง สองปี สองปีกว่าๆแต่ยังไม่ถึงสามปี อันนี้เวลาซื้อขายมาเราสามารถเอาไปต่อทะเบียนได้ ก็คือจ่ายค่าต่อทะเบียนอาจจะใช้ขาดสองปี ขาดปีกว่าๆต้องต่อสองปีอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องจ่ายภาษีสองปีก็คือปีละ สามพัน กับ หกพัน อย่างเงี้ยครับ แต่มันก็จะมีพวกค่าพรบค่าอะไรอีกต่างหากก็อาจจะเกินนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็ของของคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ